โอ้เดี๋ยวกลัวจะโดน
ครับ
เมื่อกี้ว่าออกไปเมื่อกี้ก็
ครับผม
ชิมเลยครับชิมเลย ชิมเลย เรียบร้อยแล้ว
มีไฟฉาย
แต่พ่อที่นอนป่วยเป็นอัมพาตนอนป่วยมันก็ยังเอาสากกระเบือมาทุบในคราวนั้นเราพูดแล้ว แล้วก็มีพวกโลกสวยดราม่ามาเยอะแยะ นายผุยสวัสดิ์เอื้อ
ตาม ยุบไปด้านซ้ายหมด
ครับ
ใบหน้าน่ะทุบ
ตอนมายัง
ตอนที่ชุดชลบพวกเราวิ่งมาเนี่ยกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนำมาเนี่ย มันยังทุบอยู่ยังมีเสียงทุบอยู่พอเรามาถึงเราก็เลย บอกให้วางอาวุธวางอาวุธ พอเราก็เลยเข้ามามันก็เลยวางอาวุธแล้วมันก็มานอนเราบอกให้มันหมอบมันก็เลยหมอบตรงนี้ แต่ตอนที่เดินมาเนี่ยมัน ยังทุบอยู่เสียงทุบยังทุบกระหน่ำ
ใช่กันร่วมทั่วตัวแย่มันนอนอยู่นี่ ไม่จริงบ้าน
มันอยากจะไปรับไปนี่อยู่หัน ครับ
ถ้าอยู่นานเจอครับ
ใช่ไหมล่ะ
มันอยู่คาด หรือไม้งามวะไม่ว่าหรอเสียงที่นี่
ตอนเกิดเหตุแม่อายุใส
เรียกแรกอยู่นี่ล่ะอยู่เฮียนนี่ล่ะหูว่าเป็นทาอาการ เลยบอกพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่อยู่นี่เด้อ พ่อใหญ่ที่มาปล่อยข่อยอยู่ผู้ไหนผู้เดียว มันบ่เป็นทาเห็นมันมายีนาระบาดอยู่นี่ล่ะ มันก็เฝ้าย่างไปพุ่นแล้วเขาเฮียนเพิ่นซอดฟาดจ้ะ
ฟันมีแผลบ่ครับ
กะมีแน่อยู่หรอกนี่ตั้งหมดท่านในรถ
ครับ ติดคุกโดนมาได้แม่
5 เดือนกว่าจ้ะ
ออกมาโดนมาได้นี่ครับ
ออกมาก็ถือว่ามัน ท่านได้ถึง2 เดือนไปเดือนกว่านี่แหละจ้ะ
ความรู้สึกนะตอนนี้
ว่าอยากให้ออกมาเลยแล้วแม่นอยากให้มัน ยิ่งเป้าตายผม ออกมากับสิขาแม่ขาอย่างอีกคือเก่าหุ่น
บ่ให้อภัยลูกบ่ครับแม่
ฮะ
บ่ให้อภัยเราบ่
บ่ให้แล้วมันถึงกับขาพอขาปันบ่ให้
ออกจากคุกมานี่ ได้บ่มีการกลับใจกลับหยังเลยบ่ยังปฏิบัติตนคือเก่า
มาโดนอยู่เด้จ้ะหัวหน้า เพราะมันกลางเดือนครึ่งเดือนนี่ล่ะมั้งบ่กินวันเถาะ อันนี้บัดทีนี้ก็บ่ฮอดบ่ฮู้ดอกว่ากินบ่กิน มันคือสีแปลกๆสีต่างๆนะ
อาบน้ำอาบน้ำ
บ่ให้ออกมาเลยจ้ะ ได้บ่
โทษมันประหารชีวิตก็ไม่รู้ว่าเขาจะพิพากษาตัดสินยังไงนะ ในก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุเคยใช้มีดดาบทำร้ายแม่ และในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็เคยไลฟ์สดไปแล้วว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกการทำร้ายแม่และผมเคยพูดว่าถ้าเสพยาอีกมันอาจจะฆ่าพ่อมันตายก็ได้เพราะในคราวที่แล้วมันใช้มีดขอโทษใช้ไม้เนี่ยทุบตีพ่อมันที่เป็นอัมพาตนอนอยู่ติดเตียงจนกระทั่งมันพ้นโทษมาเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมวันนี้เนี่ยเราได้ยินเสียงและมีคนไปบอกว่าสงสัยมันคุ้มข้างอะไรก็ไม่รู้เสียงที่ผมได้ยินก็อาจจะเป็นเสียงที่มันมาทำร้ายบ้านหลังนี้มันเอาเหล็กเนี่ยมาทุบบ้านหลังนี้จากนั้นผมกับทีมงานชลบนำโดยท่านอุดมศักดิ์แสงสุรินทร์ก็เลยได้ออกมายังจุดที่เกิดเหตุขณะนั้นไอ้หนุ่ยเนี่ย ยังอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุเราได้ยินเสียงครับ ซึ่งเสียงที่เราได้ยินนั้นคือเสียงทำร้ายพ่อนั่นแหละคือเสียงทุบแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านจนกระทั่งท่านผู้ใหญ่บ้านพวกเราเข้าไปเห็นมันกำลัง ทุบพ่อมันอยู่
มึงฆ่าน้องมิงเว้ยนาง
ว่าไงหน่วย
มึงฆ่าน้องมิงกูทำไม
ฆ่าใครนะ
น้องมิง
ฮะ
มึงฆ่าน้องมิงกูทำไม
น้องมิง
น้องมิง มึงรู้จักไหมหอหีบมอม้าสระอิงองู หมี มึงได้ยินเสียงร้องไหมทีเนี้ย
มันฆ่าคนนี้แล้วหน่อยมึงเมาหัดนั่นเลยแล้วหน่อย
พยานเขามีเต็มบ้านมึงเอาออกไปไว้ไงถังขยะบ้านอีน้อย เขานั่งอยู่ต้นกินเหล้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
ว่า
ที่เขาไม่ยิงมึงเมื่อคืน วันก่อนน่ะที่มึงมารถเก๋งกับไอ้ตุ้ยกับไอ้พุนน่ะ ไอ้ทุนน่ะ